นี่แหละครับคือน้ำตกพรหมวิหารอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไป ชมน้ำตกพรหมวิหารอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่เข้าไปยังน้ำตก พรหมวิหารนะครับ เดี๋ยวไปชม บรรยากาศสองข้างทาง เส้นทางที่ไปน้ำตกพรหมวิหารกันนะครับ โอ้คุณผู้ชมนะครับต้องระวังนะครับถนนไม่ค่อยดี เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางไปยังป่ายางของชาวบ้านนะครับบริเวณนี้ เจอชาวบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเดินเข้าไปแล้ว สอบถามไม่ทันแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไปสอบถามข้างหน้านะครับ เส้นทางเนี่ยธุระกันดาร นะครับคุณผู้ชมถ้าใครจะมาเนี่ย ถ้ารถ เก๋งเล็กเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามีหลุมมีบ่อนะครับนี่แบบนี้ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะยกสูงนี่โอเคนะครับ ก็พอมาได้ สองข้างทางก็จะเป็นป่ายางกับสวนทุเรียนของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชม เส้นทางก็เริ่มหฤโหดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนที่เข้ามาจากถนนเส้นหลักก็พอโอเคบ้างแต่ตอนนี้นี่ มาถึงป่ายางแล้วก็จะเป็นเส้นทางหฤโหดนิดหนึ่งนะครับ ขวามือเป็น สวนยางพาราซ้ายมือเป็นสวนทุเรียนของชาวบ้านนะครับ บรรยากาศถือว่าดีทีเดียวนะครับบรรยากาศเป็น ป่าเขานะครับบริเวณนี้ สวนอะไรครับเนี่ยสวนทุเรียนสวนคูณทรัพย์ สวนคูณทรัพย์ชัย ใจสุวรรณนะครับมีสวนทุเรียนนะครับ เอาละครับผมก็จะขับไปเรื่อยๆตามถนนเส้นนี้แหละครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ไม่รู้ว่า ไปเส้นทางไหนล่ะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะถามชาวบ้านบริเวณนี้นะครับ มีชาวบ้านให้ถามหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน โอ้นี่ไงครับน้ำตก เห็นแล้วนะครับอาจจะใช่นะครับงั้นไม่ต้องถามเลยครับ นี่ครับน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผมคิดว่านะครับ โอ้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะจอดรถลงไป ดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอาครับคุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศนะครับเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่น้ำตกนะครับมันเป็น ทางน้ำไหลธรรมดานะครับคุณผู้ชมโอ้โหหมู่บ้านนี้ แหม่บรรยากาศดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ เป็นหมู่บ้านที่มีลำธารน้ำตกไหลผ่านนะครับ ซึ่งก็ผมว่า เป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะครับหมู่บ้านนี้ นี่ครับเป็นหมู่บ้านที่น้ำไหล ผ่านนะครับสุดยอดมากนะครับดูครับ เป็นทางไปสวนชาวบ้านนะครับแต่ก็มีน้ำไหลผ่านมันก็เหมือนน้ำตกนั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่ ดูครับ น้ำก็ไหลแรงพอสมควรนะครับโอ้ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ ดูครับหมู่บ้านเขานี่มีลำธารไหลผ่านเหมือนน้ำตกเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศครับ แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมดูครับ สุดยอดจริงๆเอาเดี๋ยวเราจะไปดู น้ำตกพรหมวิหารกันนะครับทีนี้ ก็ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นลำธารน้ำตกเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ใช่ น้ำตกพรหมวิหารนะครับชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่น้ำตกพรหมวิหาร เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นแค่ลำธารที่ไหลผ่านบ้านชาวบ้านนะครับ โอ้น่าจะใกล้แล้วล่ะครับเห็นเป็นภูเขาแล้วนะครับทางด้านโน้น เส้นทางตรงนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับ อ้าวเห็นชาวบ้านแล้วครับเดี๋ยวผมจะสอบถามชาวบ้านนะครับว่า ทางไปน้ำตกพรหมวิหารนั้นไปทางนี้ไหม อ้าวสวัสดีครับคุณลุง อันนี้ทางไปน้ำตกพรหมวิหารไหมครับเนี่ย
ฮะ
ใช่น้ำตกทางไปน้ำตกพรหมวิหารไหมทางนี้ น้ำตกพรหมวิหาร ไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนอะไปทางนี้ไม่มีน้ำตกนะ
โอ้ ไม่มีน้ำตกเลย
อืม
เอาเลยเขาบอกว่าไปทางนี้เนี่ยคุณลุง ไม่มีน้ำตกนะครับทางนี้
อืม
อ้าวเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับทางนั้นขอบคุณครับ
เออลองไปดูดิ
ครับครับ เอาละครับคุณลุงถามเมื่อกี้นี่คุณลุงบอกว่า ไม่มีน้ำตกนะคุณลุงบอกนะครับแต่ชาวบ้านบอกผมว่า ให้ขับรถตรงมาเรื่อยๆทางนี้นะครับ คุณลุงอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ แต่คุณลุงก็เป็นคนพื้นที่นะครับ เหมือนแกมาจาก สวนแกเลยมีอะไรนะครับ มีกล้วยติดมาในรถด้วยเอาผมจะลองขับไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ นี่คือเส้นทางนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไปน้ำตกพรหมวิหาร อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับ เส้นทางนี้ โอ้สวนทุเรียนแถวๆนี้งามมากครับคุณผู้ชมดู มีแต่ต้นทุเรียนต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ บริเวณนี้ครับ ต้นทุเรียนงามมากครับดู สังเกตดูต้นทุเรียนนะครับ ไม่มีใครให้ถามเลยครับมีแต่หมานะครับ ไม่มีใครให้ถามเลยครับคุณผู้ชมไม่มีชาวบ้านนอนเลย ถามพี่เขาเมื่อสักครู่พี่เขาบอกว่าให้ขับไปเรื่อยๆเลยโอ้ เห็นหลุมนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือทางไปน้ำตกพรหมวิหารครับ เส้นทางนี้เป็นทางลูกรังนะครับ แล้วก็มีหลุมมีบ่อ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปตาม เส้นทางนี้เรื่อยๆจะเจอไหมนะครับน้ำตกพรหมวิหาร สองข้างทางช่วงนี้จะมีแต่ต้นทุเรียนแล้วก็ยางพาราของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับนี่ กำลังปลูกทุเรียนกันนะครับ เส้นทางก็กันดารนะครับ ถ้ารถเก๋งเล็กนี่ผมไม่แนะนำมาเลยนะครับต้องเป็นรถกระบะ กระบะก็กระบะยกสูงนะครับ นี่ผมมารถมอเตอร์ไซค์นะครับสะดวกดีนะครับ โอ้นี่คุณผู้ชมทางลงเขาแล้ว ลงเนินแล้วนะครับตอนนี้ ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ วิ่งก็ประมาณสัก20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมวิ่ง ไม่วิ่งเร็วนะครับเพราะว่าถนนไม่ดีแล้วก็นี่ ฝนเพิ่งน่าจะหยุดไปนะครับ ป่ายางพาราทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม แต่มันก็เป็นเส้นทางที่เราขับมา ชมธรรมชาติได้นะครับ เมื่อกี้นี่ลืมถามนะครับสองคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา ไม่เป็นไรครับเราก็ ลองไปเองนี่แหละครับคุณผู้ชม เรา adventure เลยนะครับวันนี้ ดูเส้นทางนะครับเป็นเส้นทางที่ ต้องบอกว่า adventure นี่ครับ เอาละครับ ผมเจอชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวจะลอง ถามชาวบ้านดูนะครับว่า น้ำตกพรหมวิหารนี่ไปทางไหนยังไงนะครับเนี่ยนะครับ เจอแล้ว เจอชาวบ้านแล้วเดี๋ยวจะจอดถามนะครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ น้ำตกพรหมวิหารนี่ไปทางไหนครับเนี่ย
เนี่ยไปตรงไปนี่แหละ
ตรงไปตรงนี้ใช่ไหมอีกไกลไหมครับ อีกประมาณกี่กิโลครับคุณแม่
ประมาณ3 โลได้
3 กิโลตรงไปกับถนนนี่แหละใช่ไหม
จะไปกับถนน
จะเจอเลยเหรอครับ
ไม่เจอนะตรงไปเดี๋ยวมันจะมีทาง ไอ้เลี้ยวเราไปจากนี้ก็เลี้ยวขวามันก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เราไปทางนี้ปุ๊บประมาณ3 กิโลแล้วก็เลี้ยวซ้าย
จ้ะ
เลี้ยวแล้วมันจะมีป้ายบอกไหมนี่เราจะรู้ไหมว่าเลี้ยวตรงไหน
ไม่รู้ป้าก็ไม่เคยไปนะ
ป้าก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
ไอ้มันเคยไปอยู่แต่ว่าไม่รู้เขาขึ้นป้ายไหมทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะ
เหรอมีคนมาถามคุณแม่แบบนี้บ่อยๆไหม
ไม่เคยมี
เหรอไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช่ไหม
จ้ะ
เอาขอบคุณครับ
จ้ะ
ไปผมจะลองไปดูขอบคุณครับ
ไปถามกันข้างหน้า
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะคุณแม่ก็ทำสวนทุเรียนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สวนทุเรียนคุณแม่แล้วก็สอบถามแล้วคุณแม่บอกว่าประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ดูเส้นทางครับคุณผู้ชม คุณแม่บอกว่าอีก 3 กิโลเมตรนะครับ ถึงน้ำตก พรหมวิหารอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษอ่ะไปลุยกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีป้ายอะไรครับ ป้ายไร่ชัยสุวรรณนะครับ โอ้เป็นอยู่บนเนินอยู่บนภูเขาเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้สวยงามมากครับคุณผู้ชมโน่น เหมือนกับว่าเป็นภูเขานะครับคุณผู้ชม ทางด้านโน้นนะครับ เหมือนเป็นหุบเขาเลยนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับ พอขับมาตรงนี้แล้วนี่เป็นเนินเขาแล้วก็ทางด้านโน้นเหมือน เป็นหุบเขาที่สูงๆนะครับ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ แต่เส้นทางนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ถ้า ใครชอบเส้นทางที่ฮฤโหดหรือชอบเขาเรียกว่าเส้นทางวิบากนะครับ หรือว่า เส้นทางแบบ adventure นะครับ ก็โอ้โหมาเลยครับ เส้นนี้แหละครับ ถูกต้องเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เส้นทางน้ำตกพรหมวิหาร จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีชาวบ้านให้ถามไหมผมจะถามต่อนะครับ ช่วงที่ขับรถมาแบบนี้นี่มีแต่สวนทุเรียนนะครับ โดยส่วนมากสวนทุเรียนครับนี่ เป็นสวนทุเรียนของชาวบ้านนะครับ ที่ปลูก ทุเรียนไว้ข้างทางนะครับ ทางนี้มีป่ามันด้วยนะครับ นอกจากทุเรียน ก็ยังมีป่ามันด้วยนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ ทางด้านโน้น เหมือนเขาเรียกอะไรนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับดูครับ โอ้สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะต้องจอดเก็บภาพแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ เส้นทางครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมีคนมา ขับรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะถาม ไอ้โทษนะครับเด้อผมสิไปน้ำตกพรหมวิหารนี่ไปทางนี้เลยบ่
นะครับ
ผมสิไปน้ำตกพรหมวิหารไหมไปทางนี้บ่
ตรงไปเลยครับ
ตรงไปเลยไปเลี้ยวหม่องไหนบ่
โอ้ ยางใกล้
ฮะ
ยางใกล้
มันไกลบ่ อีกไกลอยู่บ่
แม่
แต่ว่าตรงไปเรื่อยๆน้ำเส้นนี่บ่
แม่
เอาขอบคุณครับ <laughs> โอ้คนบอกว่าไกล อู้ คุณผู้ชมนี่ผมขับรถจากปากทางเข้ามาตรง เลยบ้านอะไรนะเลยบ้านห้วยจันทร์มาเนี่ยผมไม่รู้บ้านอะไรแต่มันก็ ถือว่าลึกนะครับลึกพอสมควรแล้วก็ไกลพอสมควรนะครับ นี่ยังไม่ถึงนะครับชาวบ้านยังบอกว่าอีกไกลนะครับโอ้โห คุณผู้ชม มา จะไกลแค่ไหนกันเดี๋ยวตามมาดูนะครับตามผมไปดู ผมจะพาทุกท่านลุยไปดูให้ได้นะครับน้ำตก พรหมวิหารนะครับ นี่ครับเข้าสู่ ขวามือเป็นสวนยางพารา ซ้ายมือเป็นสวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้คุณผู้ชม เส้นทางเข้ามาลึกมาเรื่อยๆนี่ยิ่งแบบ โอ้เหมือนป่าเลยครับคุณผู้ชมครับแบบ แทบจะไม่มีคนเลยครับเนี่ยครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูป่านะครับโอ้โหคุณผู้ชม นี่ครับมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมีรถอะไรมาครับคุณผู้ชมเนาะนะ เดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับให้รถเขามาก่อนนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นป่าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นบ้านป่าอย่างของแท้เลยครับคุณผู้ชม มีลำห้วยลำธาร ตัดผ่านนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวตรงนี้มันเป็นทางขึ้นเนินนะครับผมจะต้องตั้งใจขับรถนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับมีรถขนยางชาวบ้านมาขึ้นเนินลงเนินอย่างสูงเลยนะครับ ก็คือภูเขานั่นเองนะครับภูเขาลูกหย่อมๆนะครับบริเวณนี้ โอ้โหคุณผู้ชม แถวๆนี้มีเขาเรียกอะไรนะครับมีทะเลหมอกเลยครับนนผมมองเห็น อยู่ข้างหน้าครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับแค่ได้ชมธรรมชาติสองข้างทางนี้ สำหรับผมเองก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชมโน่นครับ มีทะเลหมอกนะครับคุณผู้ชม ตรงโน้นนะครับเป็นทะเลหมอกเลยนะครับตรงโน้นเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ เป็นทะเลหมอกครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหขึ้นเนินนะครับตรงนี้ โอ้โหคุณผู้ชมครับมีทะเลหมอกนะครับตรงนี้ ข้างหน้านะครับเป็นทะเลหมอกเลยนะครับที่มองเห็นนะครับ อ้าวมีคนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถามชาวบ้านนะครับที่กำลังขับรถมานะครับเดี๋ยวจะโบกให้ถามเขานะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมาแล้ว ผมจะไปน้ำตกพรหมวิหารครับไปในทางนี้ไหมครับ
น้ำตก
เออ ครับ
น้ำตกไม่น่าจะใช่นะน้ำตกนะ
น้ำตกพรหมวิหาร
พรหมวิหาร
เออชื่อพรหมวิหารแต่ว่าเขา
เพราะว่า ผมกำลังมากรีดได้2-3 เดือนนี่เองกรีดยางผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
แต่ว่าเขาว่า
แล้ว
ไปถามข้างหน้า
พี่ไปถามมันจะมีบ้านอยู่ข้างหน้าขี่ไปเรื่อย
อ๋อโอเคโอเคเอาขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ อ้าวพี่เขาบอกว่ามากรีดยางได้สัก2-3 เดือน พี่เขาไม่รู้จักว่าใช่หรือเปล่านะครับอ้าว ใช่หรือไม่ใช่เราก็ ลองดูนะครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่คือถนนนะครับคุณผู้ชมครับ พี่น้องเลย ต้องอุทานเป็นภาษาอีสานแล้ว โอ้โหพี่น้องครับ พูดแล้วครับภูเขาเป็น เขาเอ่นว่าอหย่างล่ะทะเลหมอกนะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดมากครับคุณผู้ชม โอ้ขึ้นเนินเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ อ่ะได้ลุ้นไปตลอดทางนะครับคุณผู้ชมครับ ได้ลุ้นไปน้ำตกกันตลอดทางเลยนะครับ อยู่บนภูเขาลูกเล็ก ๆ เลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมครับ ทะเลหมอกครับ ผมขึ้นมาข้างบนเนี่ยเป็นทะเลหมอกเลยนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ทะเลหมอกมันจะเป็น หมอกหมอกฟุ้งๆอยู่นะครับ โอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดจริง ๆ ครับ ทางมาน้ำตก พรหมวิหาร อือหือ เอาละครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจอน้ำตกหรือเปล่า เพราะว่าถามชาวบ้านเขาก็บอกไม่รู้จักนะครับ ที่ผมขับมานี่ก็หลายกิโลเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น10 กว่ากิโลแล้วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ นี่มันเป็นป่ายางแบบชนิดที่แบบ โอ้โห คุณผู้ชมครับสวยงามมากๆครับ เป็นป่ายางที่เงียบสงบแล้วก็มีนกป่าร้องนะครับคุณผู้ชมดูครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่สอบถามชาวบ้านมานะครับ ชาวบ้านบอกว่าเมื่อมาถึงบริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านบอกว่าให้มองหาต้นทุเรียนตาย5ต้นนะครับ 4-5 ต้นตรงนี้ ตรงโน้นแหละครับ ต้นทุเรียนที่ตายนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับดำๆทางด้านโน้นนะครับ ก็คือต้นทุเรียนตายนะครับ ชาวบ้านบอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ให้เลี้ยวลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ นี่แหละครับเลี้ยวลงไปตรงนี้นะครับ สังเกตซ้ายมือนะครับ มีต้นทุเรียนยืนต้นตายประมาณหลายต้นอยู่1 2 3 4 5 6 7ประมาณ 8-9 ต้น หรือเป็น10 ต้นนะครับ ที่ต้นทุเรียน ยืนต้นตายสีดำๆตรงโน้นแหละครับ คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ อย่าตรงไปนะครับ ให้เลี้ยวตรงนี้เลยนะครับเลี้ยวลงไปในสวนยางพาราชาวบ้านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวลงไปตรงนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับไปกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมลงมาแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ น่าจะลงไปไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับ พาทุกท่านมาชมน้ำตก ผมได้ยินเสียงซ่าๆแล้วนะครับ น้ำตกก็น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ น้ำตกพรหมวิหารครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเดินลัดไปตรงนี้เลยอยู่ในบริเวณด้านหลังของสวนยางพารา ของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วผมก็มาถึงจนได้นะครับน้ำตกพรหมวิหาร อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บริเวณของตัวน้ำตกก็จะมีศาล ปู่ศาลย่านะครับอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วก็มี โอ้ต้นทุเรียนนี้เยอะเลยนะครับดูครับ ตรงนี้เป็นลานโขดหินนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ต้องระวังลื่นด้วยนะครับตรงนี้ เพราะว่าดูครับโขดหินโอ้สูงทีเดียวนะครับเป็นหน้าผานะครับตรงนี้ โอ้โน่นแหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอยู่ตรงบริเวณของต้นทุเรียน โอ้โหเห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือน้ำตก พรหมวิหารอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเห็นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมพาทุกท่านนะครับดันด้นมาจนถึงบริเวณของ ตัวน้ำตกพรหมวิหารแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาตรงนี้นะครับมาไหว้ศาลตรงนี้นะครับ จะมีศาลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับศาลอยู่ตรงนี้นะครับ สาธุลูกหลานจาก YouTube Sisaket Channel นะครับมาเยี่ยมน้ำตกพรหมวิหารนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่วันนี้สาธุสาธุสาธุ คุณผู้ชมครับระวังลื่นก็แล้วกันนะครับตรงนี้ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับนี่ทางเดินลงไปนะครับ ทางเดินลงน้ำตกพรหมวิหารนะครับมี ทางลงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นน้ำตกเล็กๆที่สวยงามนะครับดูครับช่วงนี้มีน้ำนะครับน้ำน้อยๆ แต่ก็ยังคงสวยงามนะครับมีโขดหิน ให้ชมนะครับมีทางเดินลงมาข้างล่าง มีทางเดินลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับให้ชมกัน ใกล้ชิดธรรมชาติเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมดันด้นมาเนี่ยจนถึงเลยนะครับคุณผู้ชมครับพาทุกท่านมาชม ความงามของน้ำตกกันครับ นี่ครับมีทำบันไดนะครับ ทำบันไดแล้วก็ราวจับไว้ตรงนี้ด้วยนะครับราวจับไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้เดิน ลงมาชมนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินลงมา ข้างล่างนะครับแล้วก็มา ชมน้ำตกพรหมวิหารกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหมีถ้ำนะครับคุณผู้ชม ลงบริเวณข้างใต้น้ำตกพรหมวิหารนี้มีถ้ำนะครับซึ่ง น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือน้ำตกพรหมวิหารอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ